ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ได้ตรวจเลยนะได้ตรวจเลย ตรวจด้วยตัวเองค่ะตรวจด้วยตัวเอง อลองดูนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างในเทอมนี้และนักเรียนพอจะทราบพอจะรู้เรื่องรู้แนวทางบ้างไหม อ้าวพร้อมยังเอ่ย ตรวจด้วยตัวเองนักเรียนลองดูนะในข้อหนึ่งอาณาจักรสุโขทัยตั้งขึ้น และกษัตริย์พระองค์แรกนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหน นักเรียนลองดูสินักเรียนรู้จักใครบ้างในสี่ข้อกอไก่ถึงงองู รู้จักใครบ้างเอ่ย รู้จักพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนศรีอินทราทิต เอ๊เป็นยังไงกันแน่กษัตริย์พระองค์แรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิต อันนี้เป็นผู้ก่อตั้งนะ สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นเป็น พระราชบิดาของพ่อขุนรามคำแหง นะอ้าวอันนี้หนึ่งข้อแล้ว ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการแต่งก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งเป็นอาณาจักรแรกที่เรารู้จักใน ที่อะไรที่เรารู้จักเป็นประวัติศาสตร์ของไทย นะที่มีพระมหากษัตริย์ มีการครองราชย์อันยาวนาน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอาณาจักรแรกที่ก่อตั้งเป็นประเทศไทยที่ที่พัฒนาขึ้นมานะคะที่เรารู้จักในประวัติศาสตร์ ทีนี้อะไรที่ไม่ใช่ปัจจัยในการก่อตั้ง ในสมัยก่อนนี้การก่อตั้งอาณาจักรต้องมีผู้นำที่ เข้มแข็งแล้วก็ต้องมีสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อคอควาย เวลาจะมีอาณาจักรที่เข้มแข็งขึ้นมาก็ต้องมีอาณาจักรอื่นที่เสื่อมอำนาจลงมีผู้นำที่เข้มแข็งมีมีสิ่งแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะนั้นสิ่งที่ไม่ใช่ก็คือข้อคอควายต่อไปข้อที่สาม นักเรียนลองดู เมืองใดไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ สุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหง อาณาเขตยังไม่กว้างขวางจนเกินไป ลองเดาซิเมืองใดน่าจะไปไม่ถึง เมืองใดน่าจะไปไม่ถึง ไม่ใช่ เชียงใหม่ อันนี้ต้องเดาแล้วนะเราเดากันใช่ไหมเออเราเดากันเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันจริงๆต่อไปข้อที่สี่ อ้าวฟังให้ดีการที่พ่อขุนรามคำแหง ให้ประชาชนร้องทุกข์ ในสมัยนั้นบ้านเมืองเนี่ยยังเป็นอาณาจักรเล็กๆอยู่การที่เกิดคดีความเกิดข้อขัดแย้ง เราไม่มีศาลที่จะไปเราไม่มีตำรวจที่จะไปแจ้งความใช่ไหม เออในสมัยนั้นประชาชนไปสามารถไปร้องทุกข์กับพระมหากษัตริย์ได้โดยตรงโดยการไปสั่นกระดิ่งที่หน้าหน้าวังหน้าบ้านหน้าตำหนักที่เรารู้จักในสมัยนี้ เกิดผลดีอย่างไร เดาสิ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหน น่าจะเป็นข้อไหน ในสมัยนั้นนักเรียนดูนะสมัยสุโขทัยยังเป็นอาณาจักรเล็กๆอยู่เรื่องราวกับความขัดแย้งของผู้คนเนี่ยยังเป็นในหมู่คนเล็กๆเพราะฉะนั้นจะต้องมีผู้ตัดสินไม่มีตำรวจไม่มีทหารอะไรสมัยนั้นยังไม่มีศาลไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นผู้คนต้องไปร้องทุกข์ที่หน้าวังหรือหน้าบ้านของพระมหากษัตริย์ใช่ไหม สมัยนั้นที่เป็นเสมือนพ่อเปรียบเสมือนพ่อคือการไปสั่นกระดิ่งผลดีก็คือข้อ คอควาย อ้าวต่อไป ผิดก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรต่อไปข้อที่ห้า เมืองลูกหลวงในสมัยสุโขทัยตอนต้น คือเมืองใด ไหนเอ่อนักเรียนข้อไหนนักเรียนเคยได้ยินบ้าง รู้จักมอตมะอย่างเดียวมอตมะใคร เวียงจันทร์เวียงจันทร์เป็นอะไร เป็นเมืองหลวงของลาวตอนนี้ใช่ไหมอ่าที่พอรู้จัก เคยได้ยินคำว่าเมืองลูกหลวงไหม ไม่เคยเมืองลูกหลวงมีเกิดขึ้นในสมัยของสุโขทัย เอาผู้ชายสี่คนตรงนั้นน่ะตอบข้ออะไรคะ สี่คนตรงนั้นตอบข้ออะไรบอกครูสิ ตอบข้ออะไรคะไมค์อยู่ที่หนูใช่ไหมอ้าวหยิบไมค์ตอบข้ออะไรเอ่ย ตอบข้ององูทำไมถึงตอบข้ององู ใช้เสียงหน่อยทำไมถึงตอบข้ององูคะ ทำไมตอบข้ององู เพราะอะไร เพราะอะไรเอ่ย ไม่รู้จักอย่างอื่นเลยรู้จักเคยได้ยินแต่คำว่าเวียงจันทร์อย่างเดียวใช่ไหมเอ่ยเพราะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้ในเทอมนี้แหละเมืองลูกหลวงคือเมืองสะหลวง นักเรียนจะต้องมีความรู้นะเอาต่อไปข้อที่หก เอาถือไม้ไว้เหมือนเดิมสี่คนนั้นถือไม้ไว้ข้อที่หกจุดประสงค์ของสุโขทัยในการส่งทูตไปเยือนจีน ส่งทูตไปเยือนจีน ข้ออะไรเอ่ย ฮะ ตอบข้อ งองูใช่ไหมคะทำไมถึงตอบข้ององู เราจะไปเอาอะไรจากจีนมา ฮะ เราจะไปเอาอะไรมา สิ่งที่เราจะต้องการคืออะไร วัฒนธรรมของเขาทราบไหมว่าคืออะไร ตอบข้ององูน่ะถูกต้องไหม ถูกต้องหรือไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก ไหนใครว่าถูกยกมือ ใครว่าถูกยกมือ เราไปเอาวัฒนธรรมมาจากจีนใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ เราจะไปเอาอะไรมา จุดประสงค์ของเราก็คือข้อ ขอไข่ ค้าขาย ค้าขายนะในสมัยนั้นคู่ค้าของเราก็คือจีนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกับจีนในเรื่องของการค้าขาย อ้าวต่อไป ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด สินค้าส่งออกที่สำคัญของสุโขทัย เราติดต่อกับจีนมาค้าขายกันเรามีสินค้าที่ค้าขายกับจีนแล้วต่อมาเราก็ได้รับความร่วมมือหรือเราไปเอาสิ่งที่สำคัญของจีนมาหนึ่งอย่างก็คือเครื่อง ตอบข้ออะไรคะบอกครูสิ
ขอไข่ครับ
ตอบข้อกอไก่
ขอไข่
ไม่ใช่ข้อนี้ตอบข้อ งองู จากการที่เราติดต่อกับจีนในสมัยนั้นเราค้าขายเสร็จแล้วสิ่งที่เขาเอามาขายเราก็คือเครื่องถ้วยชามสังคโลก นะเครื่องถ้วยชามสังคโลกจนเราเนี่ยให้ชาวจีนเนี่ยมามาทำไมคะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเราแล้วก็เครื่องสังคโลกคือเป็นถ้วยชามในสมัยนั้นเนี่ยก็สามารถจะส่งออกเป็นสินค้าออกได้ ต่อไป เอาข้อที่แปดบ้าง อ้าวยังตอบอยู่สี่คนยังตอบอยู่ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับไตรภูมิพระร่วง รู้จักไตรภูมิพระร่วงไหม อ้าวสาวๆทางนู้นรู้จักผู้ชายแถวนี้รู้จักไหม ไตรภูมิพระร่วง เคยรู้จักคำว่าพระร่วงไหม เคยได้ยินคำว่าพระร่วงไตรภูมิเคยรู้จักไหม ไม่รู้ ไตรภูมิเป็นยังไง ไตรภูมิแปลว่าอะไรเอาลองแปลสิไตรภูมิแปลว่าอะไร
ก็ผิดข้อ
สามภพสามโลกสวรรค์มนุษย์ ใต้พื้นมนุษย์เป็นอะไร ถ้าไม่ขึ้นสวรรค์ก็ต้องลงอะไรลงนรกอยู่ข้างล่างเมืองบาดาลข้างล่างใช่ไหมเอาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงเป็นหนังสือเป็นวรรณคดีเป็นวรรณกรรมในสมัยของกรุงสุโขทัย นะในสมัยของกรุงสุโขทัย แล้วไตรภูมิพระร่วงก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นรก แล้วก็สวรรค์เรื่องความดีความไม่ดี นะและหนังสือเล่มนี้ทำให้คนรู้จักความดีความชั่วใช่หรือเปล่า เพราะนั้นคนจะทำบาปไหมไม่ทำคนในสมัยก่อนในสมัยสุโขทัยเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานมาก
กอไก่
นะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะศาสนา เป็นเพราะ
ไก่
เกี่ยวกับไตรภูมิพระร่วงเนี่ยด้วยเพราะนั้นข้อไหนไม่ถูกต้องไม่เกี่ยวกัน น่าจะเป็นข้อไหน
กอ
ครูพูดไปหมดแล้วตอบซิ น่าจะเป็นข้อ กอไก่ เพราะว่าทั้งสามข้อที่เหลือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไตรภูมิพระร่วงทั้งสิ้น อ้าว ต่อไปข้อที่ ข้อที่เก้า อ้าวกษัตริย์องค์สุดท้ายในสมัยสุโขทัยพระองค์ใดเอ่ย เอาเดาเดาเดา นึกไม่ออกเลยเฉลยทันทีข้อนี้คือข้อ งองู นั่นแหละเราก็จะไปเรียนบุคคลสำคัญในสมัยของสุโขทัย ยากไหมยากไหมเอ่ย นะไม่ยากนะไม่ยากต่อไปข้อสุดท้าย ข้อนี้อะไรเอ่ย หืม ตอบง่ายมากเลยคือข้อ ข้อคอควายนะคอควาย สรุปแล้วมองเห็นภาพของกรุงสุโขทัยหรือยัง เห็นหรือยัง อ้าวเอาลองดูลองดูไหน คุณครูกำลังถามอยู่ตอนนี้ใครได้เกินห้าข้อบ้าง นะใครได้เกินห้าข้ออ้าวมีผู้หญิงฝั่งนู้นหกคนฝั่งนี้หนึ่งคนเอาเอามือลงไหนใครได้ต่ำกว่าห้าข้อ อืมถูกแล้วแหละเราก็ต้องได้ต่ำกว่าห้าข้อใช่ไหมเรื่องราวเหล่านี้เราเรียนมาหรือยัง ยังแต่คุณครูให้ดูเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยมีอะไรนะมี มีความรู้เดิมมากน้อยขนาดไหนแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเรียนในคราวหน้าในในเทอมนี้จะต้องมีอะไรบ้างนะคะก็เป็นเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยที่สำคัญ อ่ะทุกคนนั่งตัวตรงนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงนะทั้งหมดเลยทีนี้เราจะมาดูกันนิดหนึ่ง เรายังมีเวลาเหลือคุณครูก็มีรูปภาพให้นักเรียนดู ดูก่อนอ้าวลองดูในนี้ หันหน้ามานะคะอ้าวดูในนี้ในภาพ ใครใครเอ่ย